โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมนะทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับอยู่ผม Panøt Studio นะครับวันนี้เราก็มากับMønkię Sans นะครับเพื่อนผมเองนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมมินิเกมหันษากันนะครับ ก็ใครเข้ามาฝากกดไลค์ subscribe แชร์นะครับใครอยากไปกดติดตามช่องMønkię Sans ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวแปะไว้ให้เนาะ กระโดดกระโดดกระโดดกินน้ำกินน้ำ
วันนี้น้องไม่ได้
วันนี้น้องไม่ได้เล่นนะครับน้องไปเล่นอย่างอื่น
เมื่อกี้ชนะว่ะ ดูเซียนมาก นิดเดียว
โอเค
สีแดงเยอะ
โอ้โอเกาะพังทลาย แขข้าต้องติดตามกับข้านะข้าจะไปกับเจ้า
อ่ะ
เจ้าต้องอยู่ชิดกับข้าเลย อยู่ต้องอยู่ชิดกับมีเข้าใจไหม
เงินจะ 1,000แล้วเนี่ย
อย่า แถวไหนแถวไหน ตรงไหนปลอดภัย
อยู่ด้านหลัง
แถวตรงไหนปลอดภัย
ตรงไหนปลอดภัยเหรอตรงนี้ไงปลอดภัย กระโดดลงน้ำเลย
อย่า มีหลวงพี่หมีปลอดภัยมีหลวงพี่หมีปลอดภัย
นี่แหละปลอดภัย ผลักไม่ได้
มีหลวงพี่หมีปลอดภัย40 วิเหรอ
ตรงนี้ปลอดภัย
ไปด้วยไปด้วย
ยืนนิ่งๆก็รอดนะ
อยู่ด้วยกันตายด้วยกัน
โอ้โหไม่ปลอดภัยแล้วอ่ะ
แม่ Nope. หลอดไหมเนี่ย
อย่ามานี่
เฮ้ยเอ้ยมาตบ
เฮ้ย
Man, I'm dead.
เอ้ยช่วยข้าด้วย
เหลือบอกเดียว
ช่วยด้วยช่วยด้วย
อยู่โชคดีจะรอดเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วยอะไรหลวงปู่หมีชื่ออะไร
จุก เราบอกแล้วว่าปลอดภัยกูไม่น่าขยับเลยเห็นไหมตรงที่เราอยู่เนี่ย
เอ็ง
ปลอดภัยแต่กูไม่น่ากระโดดลงเลย
อ๋อเอ็งบอกปลอดภัยใช่ไหมเอ็งเลยโดดลงไปอ่ะปลอดภัยจริงๆด้วย
ปลอดภัย เห็นไหมเราบอกแล้วปลอดภัยแต่ดูเง่าอีก โอ้ โห
เอ็งมีเอฟเฟกต์ปะล่ะแขเอ็งมีเอฟเฟกต์ไหม ซื้อเอฟเฟกต์ดิ
เอฟเฟก
เอฟเฟกต์ตอนเดินอ่ะ
เอฟเฟกต์เราไม่มีนะ เพราะเรายังไม่ซื้อ
ซื้ออัน1,000ไปเลย โอ้
ซื้อ500อ่ะกูชอบอันนี้
ไหนไหนไหน500อ๋อเป็นลูกกลมๆสีดำแล้วนะไหนเขาดูเองหน่อยเอ้าไปไหนอะ
ดำ
แข เกมอะไรเนี่ย อ๋อเกมเหยียบปุ่ม เฮ้ยแขอย่ายิงข้านะได้โปรดได้โปรดได้โปรดยิงทีนึงยิงทีนึงแขน่าจะเจ็บแขน่าจะเจ็บ
ลงดิสคอร์ด
ยิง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 ดิเออเอ้ยเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ
ปอด
ปิ้งเอ้ยเอ้ยแยกทางกันทำแยกทางกันทำยิงแขยิงแข ยิงแขเออ เอ้ยข้าได้ซอส epic สีเขียวอะได้รับเกียร์ใหม่อะ
อ๋อ ขอบไม่ได้หลุดนี่ว่า
คืออะไรอะ
อะไร
เมื่อกี้ข้าได้หมดเกียร์ข้าได้ซอสอะไรสักอย่างอะ ข้าได้เป็นเหมือนเบียร์ ไม่รู้มันคืออะไรอะ อ๋อนี่ไงทรัพย์สิน นี่ข้ามีเบียร์ด้วย
เออ
อร่อยอร่อยเอ้ยเอ้ย
Surprise, motherfucker.
แก
เห็นเอฟเฟกต์เราไหม
เห็นอุ้ยอุ้ยกินแล้วค่ะกินแล้วค่ะเราร้อนกินแล้วค่ะเราร้อน
มี ดับไฟดับไฟ
กินแล้วค่ะเราร้อน
อยู่ตรงกลางนั่นน่ะ
เฮ้ย
ดับ
ดับดับดับแยกทาง
เหยียบเหยียบดับ
ไม่มาเหยียบค่ะ ข้าหมุนติ้ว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 เลยอะ แย่แล้วไงแย่แล้วแขอุ้ยแย่แล้วเอ็งไปดับตรงนู้นเอ็งไปดับตรงนู้นเออดีมากเออ
ดับ
ปั๊บ
เอาแย่งกันดับอีก
เอ้ย <laughs> แขดูข้านะ
โอ้
แขดูข้าดิข้าไม่เป็นไฟ เอ้ย
เฮ้ยมันไม่ดับวะ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ผู้หญิง อย่ากระโดด
เมามากเมามาก
เฮ้ย มันดับไม่ได้ระเบิด
เบื่อ รูปปั้นถูกทำลายเอ้ยแขดูข้าดิแขดูข้านะ
ตาย
แขดูข้านะ กินแล้วไฟลุกหัวดูค่ะดูค่ะดูค่ะตามมาตามมาตามมา
เห็นแล้ว
เอ็งมีปะล่ะ ข้าทำภารกิจผ่าน
ไอ้นี่ปะ
ทำภารกิจผ่าน
ไม่ achievement
ใช่ achievement
มันมี achievement บางอันที่ว่าให้
เอ้ยไม่เอาไม่เอาอย่าหมุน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 เดี๋ยวตกเอ้ยเอ้ยอย่า
อย่า
อย่าอย่าโอ้ยโอ้ย
ตัวอีหมุน
โอ้โหล้มเพราะไอ้เหล้าบ้านั่นน่ะ ไหนไหนถุงลมตด
สีชมพูอ่ะเหมือนลูกโป่งอ่ะ
อ๋อ เบาะพายลมเหรอ หรือคืออะไร
บีบปื้จะมีเสียงตด
อ๋อ อยากซื้อนี่หว่านูบไปนูบ
โอ้ยอ๋อนี่
เอ้ยต้องกินเหล้าด้วยความร้อน
อย่ารีบอย่ารีบ
ต้องกินพริกด้วยต้องกินพริกด้วย
อย่ารีบมากมันต้องเบรกมันต้องเบรก
เอ้ยเห็นตัวข้าปะ เห็นตัวข้าปะเห็นตัวข้าปะกิ้งรัวๆ
พุ่งไปเลยตกเลยนะ เบรกก่อน
ไม่สนไม่สนไม่เบรก
อย่ารีบแบบไอ้คนพวกนั้น
รู้ ใช่แค่เอ้ยเบรกเบรกเบรกเนียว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 
เลี้ยว
เนียว
เลี้ยวดีๆโอ้ยล่วงเอา
ล่วงไปทั้งคู่เลยล่วงไปทั้งคู่เลย
ใครนำไปแล้วเนี่ย คุณผู้หญิงนำเหรอ
อ๋อบอ
เดี๋ยวเบรกหน่อย
เออเบรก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 ทันทันทันข้ารอดเอ้ย
รอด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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยชนข้าชนพระราชวัง
ใครที่หนึ่งวะ
ข้าชนอุ้ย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 เอ้ยข้ารอดข้ารอดโอ้ข้าตก
เฮ้ยสีฟ้าที่หนึ่ง ไอ้สีน้ำเงินที่หนึ่งเอาไอ้สีม่วงมาก่อย
สีม่วงข้าเองอ่ะ โอ้โอ้ย
เอาสีฟ้าที่หนึ่งว่ะสีน้ำเงินไม่ได้เข้าสีน้ำเงินอยู่ข้างบน
เย่ข้าเข้า เย่ เอ้ยขอกินนี่ดีกว่า
เราอันดับสองอะ
ซอสพริกอู้เหล้าร้อนเหล้าร้อน
อันดับสอง
กินเหล้าเหล้าร้อน <laughs> กินเหล้าเหล้าร้อน
มันตั้งอันดับสี่อยู่
ใช่ใช่ใช่
ได้ไงวะ
โอ้ยกินเหล้าเหล้าร้อนกินเหล้าเหล้าร้อน
อ๋อนี่เห็นใครอยู่บนนี่วะ
ก่อนหลวงพ่อหมีก่อนหลวงพ่อหมีกิน
บนทางเข้า เห็นมันขึ้น
กินดูดิกินแล้วเหล้าร้อนกินแล้วเหล้าร้อนใช่ใช่ทำไมเหรอ อะไร
ตอนสีฟ้ามันบอกว่าต้องชนะเท่าไหร่ถึงจะ
อะไรอะสงครามจะเริ่มขึ้นเหรอ
level up
หมดสงครามอีกแล้วเหรอ เฮ้ย โอ้โหข้าจะฆ่าคนกำลังจะฆ่าคนฆ่าได้แล้วหนึ่งคน
ตายเกิดใหม่นะตายเยอะที่สุด
แขทีมแขทีม แขระวัง
มานี่
ฟันมันฟันมัน
นักดาบที่กล้าหามันต้อง
เอ้า
สู้ลูก ทีมกันเหรอ
โอ้ยโอ้ย
ทีมกันเหรอ
เขาไม่ได้ทำเขาไม่ได้ทำเมื่อกี้มีคนยิงเองจริงๆนะเมื่อกี้มีคนยิงเอง ฟันมันฟันมัน
นักดาบที่กล้าหามันต้อง เสือจะฟันคนฆ่าตัวตาย
ไปนึงเล่นกับเพื่อน มาดิครับ
ระเบิดจัง
ข้าฟันคุณผู้หญิงอยู่
เออนั่นแหละ
ปิ้ว
ไหน
ระเบิดแค่นี้แค่นี้
นี่ เดินไปไหนวะ
แค่นี้
นี่
อุ้ย แขปล่อยระเบิดดิ
ขาย
ข้าโป๊แล้วข้ากลายเป็นหลวงพี่โป๊
โปร โปรระดับโปรใครด้วยเนี่ยเอาพระ
ไม่ใช่
ใครวะ
พระใครไม่รู้
อ้าว
ข้าพระบาปนะ
เอามนุษย์ยังโดนพระด้วยเหรอ
ไม่ใช่ข้าไม่ใช่ข้า
ไดโนเสาร์หายไปไหน
พีกันมา มาดิห้ามใช้อาวุธห้ามใช้โอ้ยแขโอ้
ดับหนึ่งวะ
โหขั้นที่หนึ่งว่ะ รอเล่นโอเคครับผมจบคลิป